เอาละครับผมสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยทุกคนท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ jojo ch v two วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะไม่ได้มาเล่นด่านอะไรทั้งสิ้นนะครับผมวันนี้คุณดูครับคุณดูคุณทุกคนเห็นเพชรผมไหมครับอืมนะเพชรผมมีอยู่ สี่พันสี่ร้อยหนึ่ง ก็สามารถสุ่มการันตีได้หนึ่งตัวแล้วก็คือใช้เพชร
Okay.
สองพันเจ็ดร้อย หรือว่าการที่เราสุ่ม หกสิบ ตัวเนาะงั้นก็วันนี้ผมก็จะมาสุ่มอะไรเหรอครับ ก็คุณดูนี่ครับ เออนี่เออร์วินนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มตัวที่มีชื่อว่าเออร์วินนะเป็นตัวสายที่แม่งบอกว่าผมผมอยากได้นะผมอยากได้มาในทีมเพราะว่ามันจะได้ buff พวกตัวละครได้เนาะ อืมงั้นก็ การในการันตีครั้งนี้ก็ผมน่าจะได้เออร์วินร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะหกสิบครั้งแต่ว่าก่อนที่จะถึงหกสิบครั้งอ่ะผมจะได้เปล่าถ้าผมได้ก่อนถึงหกสิบครั้งผมก็จะไม่สุ่มแล้วนะเออถ้าเปิดแพ็คแรกได้เลยก็จบคลิปเลยอืมโอเคไหมครับอืม อืม อืมครับผม โอเคงั้นเราไปสุ่มกันเลยโอเคครับงั้นก็เรามาสุ่มกันเลยครับ สิบแพ็คแรกครับผมขอเปิดเสียงก่อนนะ อ่ะ สิบแพ็คแรกไปสี่ร้อยห้าสิบเพชรอันนี้หนึ่งครั้งนะเออโอเค สุ่มหกครั้งเนาะ อ้าวเฮ้ยออกมาสิ เออโอ้โห ดีกู สองครั้งอะเนาะ โอ้โห ขอเถอะครับได้โปรด เออวินขออยากออกแพ็คแรกเลยเออ ได้โปรดโอ้โหทามาริเทมาริอะไรสักอย่างนะฮะ เฮ้ยออกแพ็คแรกนิดหน่อยดีครับผมอืม เฮ้ยเดกุ เดกุมันมีแต่เดกุโอฟาฟี่ว่ะ โอ้โห แต่ละตัว ปาดเหงื่อ ไอแพ็คแรกอาจจะไม่ได้ไงแพ็คสองอาจจะได้ฮะเราไปซูมอีกสี่ร้อยห้าสิบเพชรไปแพ็คที่สอง โอ้โหฟัฟฟี่ตัวแรก โอ้โหฟัฟฟี่ตัวที่สอง อือหือบาคุโก โอ้โหบาคุโกเว้ยครับผมขอได้ไหมครับพระเจ้าพระเจ้าครับโอ้โหฟัฟฟี่พระเจ้าครับผมขอเถอะครับเออร์วินครับ โอ้โหเย็ดเค อือหือ โอ้โหฟัฟฟี่ โอ้โห จึ๊บ โอ้โห อันนี้จะให้ผมสุ่มการันตีจริงอะดิ อ่ะเต็มอ๋อนี่ก่อน นี่คุณจะให้ผมสุ่มการันตีจริงเหรอครับเนี่ย ผมอัพให้โดฟาดีกว่า เอาพวกตัวละครกันเกลือครับอันนี้ผมใช้แค่สามตัวเนาะอีกสองตัวอัพเลย เฮ้ยเอาจริงดิ นี่คุณจะ เอาจริงๆดิครับผม นี่คุณจะไม่ให้อะไรเลยหรือครับเนี่ย เทมาเรียออก โอเคฮะ ยี่สิบพอดีฮะ โอเค แล้วก็รับเพชรเพิ่มอีกฮะ ตุนเอาไว้หนึ่งเพชรโอเคมา โอเค นี่คือเราสุ่มไปสองรอบเนาะ อันนี้รอบที่สามไป บาคุโกซัง อือบาคุโกะแล้ว โอ้โห เออร์วิน เออร์วินหน่อยครับ เออร์วิน ฮัลโหลครับเนี่ย จี เอ็ม ได้ยินผมไหมเนี่ย ขอเออร์วินเหรอวะ ไม่เอาหกสิบอะไม่เอาการันตีอะขอก่อนได้ไหมอะประหยัดเพชรหน่อยเพื่อน ที่ผมจะประหยัดเพชรผมอยากได้ฟูจิโทระเนาะ หรือว่าพลเรือเอกเนาะ ไม่ปวดหรือว่าแรงโน้มถ่วงนั่นเองโอ้โห นี่มันเกลือจริงๆ สามครั้งแล้วนะครับ มามาเอาดีๆแล้วอ่ะ โอ้สามครั้งแล้วนะ เฮ้ยมันมีจริงไหมเนี่ยเออร์วินเดี๋ยวผมไปดูนะ เนี่ยมันมีเออร์วินนะ ดูดิ เนี่ยเออร์วินเนี่ย เฮ้ยทำไมมันสุ่มไม่ได้ เป็นเพราะเหตุใด โอ้โห จากสี่พัน สามพันละไม่กี่สามเนาะ อันนี้ครั้งที่สี่ มา โอ้โห ชิดเค โอ้นี่ดูไอ้นี่ดวงผมจะเกลือจริงเหรอเนี่ย ครั้งที่สี่นะ แล้วซูมอีกสองครั้ง ครั้งที่สองยังไม่การันตี เฮ้ยเมานะ เราจะเปลืองเกินไปแล้วนะ เกินไป บางทีนะเกินไป โอ้โห เช็ดเคี้ยว อือหือ โอ้โห ว้าว วิ เย็ดแค่ ได้มาแล้วไม่การันตีนะเนี่ย โอ้โห ผมครั้งที่สี่ผมได้เออร์วินมาเนาะ ผมขอแคปภาพก่อนนะ อ่ะ โอ้โหฮะ สุ่มครั้งที่สี่ ได้เออร์วินมาแบบ easy โอ้โห โอ้โห ถ้าเราการันตีครั้งหนึ่งเราก็ได้นะเนี่ย อีกแค่ร้อยเพจเอง โอ้โห โอ้โห อืม ไหนดูสิเออร์วิน ผมได้เออร์วินตัวที่ผมอยากได้มาแล้ว ครั้งก่อนผมสุ่ม สามพัน เพชรไม่ได้ส้นตีนอะไรเลย เพราะตอนนั้นมันยังไม่อัปเดตแล้วก็มันก็ยังไม่การันตีแล้ว โอเค นี่สิ่งที่ผมเก็บให้มัน โดไฟมันก็ผมไม่อัพนะ สิ่งที่ผมเก็บให้มัน โห จากเวลหนึ่งดูดิ โอ้โห เวลห้าสิบสี่ ลาก่อน ลาก่อน เออ แล้วก็ทุกตัวที่ผมสุ่มเกลือมา ผมจะเอามา เคลือบให้หมด โอ้โหบาคุโกะเย็ดเค เอาแค่สองตัว โอ้โห easy ครับผม ก็ถือว่าตอนนี้ไม่ค่อยเกลือนะ ผมคิดว่าว่าจะไปออกตอนที่แบบว่าการันตีอ่ะ เออ ถ้าการันตีออกผมก็ดีใจ เออ เพราะตอนนั้นผมมาสุ่มไม่ได้อาหารเลยเลย โอเค อัพไปเลย อือหือ มา เว้ยเว้ย อ๋อ โอเค เอาโดฟามิงโก้ก่อนนะ เอาเออร์วินมาแทน โอเคเนาะ โอเคเนาะ งั้นก็การสุ่มครั้งนี้ก็ผมผมขอสรุปผลโดยรวมนะว่าผมสุ่มไปทั้งหมดสี่ครั้งก็คือสี่สิบเพชร เอ้ยไม่ใช่สิ สี่สิบ สี่สิบครั้งเนาะ เออ ก็เพชรก็บวกกันเนาะ เออ สี่ร้อยห้าสิบก็คูณสี่เนาะ อืม ก็ใช้เพชรประมาณ สองพัน กว่าเนาะ ใช่ เออไม่ถึงสิ ประมาณ พันหกร้อย เนาะ เออ ใช่ น่าจะ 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 โอเค ผมก็รอบที่สี่ผมก็ได้เออร์วินมาเป็นตัวสุดท้ายเนาะ โอ้โห ขอบใจมากนะ เออร์วินที่นายไม่ทำให้ฉันเสียใจเนาะ งั้นก็ งั้นผมก็ขอกราบขอบพระคุณคนที่กดติดตามผมด้วยนะ เพราะว่าผมก็อ่ะ ถ้าใครดูช่องเฟียสผมทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าผมเป็นคนที่ตอบคอมเมนต์ เออเนาะ ผมก็พยายามจะตอบให้ครบทุกคนเนาะ แต่ถ้าใครว่าไม่ถามว่าชมอะไรพวกนี้ผมจะไม่ตอบเนาะ ผมจะตอบเฉพาะคนที่แบบว่าคนที่ถามเนาะ แล้วก็ผมพอจะตอบได้ผมก็จะตอบเนาะ แล้วผมก็จะมีบางครั้งผมก็จะเล่นกับพวกคนดูหรือว่าพวกคนที่คอมเมนต์เนาะว่าจะหยอกกันเนาะ เออ <laughs> งั้นก็ผมก็จะพยายามทำคลิปให้มีคุณภาพ แล้วก็พยายามจะทำหน้าที่การตอบคอมเมนต์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ ก็งั้นก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมงั้นก็มาที่ว่าเร็วแล้วก็ยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับผม บายจ้า บาย
ฉันจะไม่ยอมแพ้อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันไม่ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ